ผู้ <Es> ชมมาจากไหนนี hein, theater, ่ครับน <future Đây S 2> ี่เอ้วจาจบท้ชกหินจะจากับตาเลยปัิติทปัดติโทอแปังคิัทแตงเฮ้ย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 ไปไปไปครับเดียดติดช่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปฮกแปสอง สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวินช n n น l ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคขอลาบซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหารนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมวันนี้มากับบรรยากาศที่หนาวเหน็บเสระเกลืนนะครับท่านผู้ชมศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหารวันนี้มา คนเดียวใช้เดียวสักครั้งนะครับเพราะว่าผมไม่เคยมาคนเดียวนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกในชีวิตเลยนะครับที่อยากมาเพราะว่าคิดว่าปู่จะเมตตาที่ลูกหลานมาเป็นสะพานบุญให้กับเอฟซีทางบ้านกะว่าจะได้โชคลาภเลขท้ายวันที่หนึ่งของงวดที่ส7บเกมกราคมพศ2อ6 7หเจ็ให้ได้สามตัวตรงๆขอได้โปรด ปูคุณหารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ศาลเจพ่ะปูคุณหานนี้ดลบรรดาลให้ลูกหลานได้โชคสามตัวไปฝากเอฟซีทางบ้านด้วยเถิดสาธุสาธุมินิเดอร์เาพาอปูคุณหารเลยลูกหลานมาดีเดอลูกหลานพ่กเรมารลบรูก็จอะอตื่นจะทวงลูกหลานอันใดกาใหออตื่นให้ทวงให้เดินทังทั้งขาไปขากลับให้ปอดภัยเขียวขาดเดอปู่คุณหารเลยสาธุสาธุไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้สายเดี่ยวเลยนะครับวันนี้ผมก็มารถนี่ครับห้าหนึ่งห้าสามนะครับที่มาวันนี้นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับ เป็นสัน้นแต่น้อยทีนคือสิบมากคนเดียวก็ต้องกล้าละมนีิ <c oughs> ไปนะครับ <c oughs> เตรียมสัมภาระมาเรียบร้อยแล้วนะ <c oughs> เออมนีิประตูพนก็ถือว่าบรรยากาศสงบแต่ว่าล่มแห้งนะครับมนีิ

เฮ้ยเฮ้ย้ยสาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเจังไหดีครับด่เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีปัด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 ปฏทีปปทูปเฮ้ยทัดทัดทัด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกล่าวบอกกล่าวท่านก่อนนะครับบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนสาธุสาธุเด้อจะตื่นจะถ่วงลูกหลานเด้อลูกมันนี่ลูกหลานมากพอได้ลบพูบ่ได้ม,มาลบลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกผู้คุณทานม,นมันนี่ลูกหลานมากดีเด้อมาขอเป็นแนวทางขอเป็นสะพานบุญ

เดือดทนันทีเอา้าเล่ทูบหล่นมาได้จังไดน,นี่ท่านผู้ชมมาจากไหนนี่ครับนี่ปาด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 โทษปาดโทษเล่ทูบ<ๆ>เลียกทูบโอ้ยท่านผู้ชมนี่เล่ทูบหล่นลงมาจากฟากฟ้าหรือจังไดน,นี่หรือผู้คุณหานผู้คุณหานเรียกเรียกให้แล้ว ท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ยังไม่ได้หยิบเลขทูบเลยอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจุดทูบสักหลักราบว่าให้บอกกล่าวปู่คุณหานคนนะครับเอาอีกแล้วเฮ้ยประตูเปิดอีกแล้วมีผู้ใดเลื่อนประตูนี่มีผู้ใดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเา้ผู้ชมเห็นจฮายเฮ้ยเฮ้เลยปฏิโทปฏิโทปฏิโท เฮ้ยเฮ้ยคือคือคคือคือแหงครับแต่ทนี่ฮะเอาอยวอยวยวยวยเฮ้ยเไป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 ครับเตรียมเตรีเอ้าฮ้ฮะยังไปไปหกแปดสองหกแปดสองป้ายขยับป้ายขยับท่านผู้ชมป้ายขยับได้เฮ้ยเฮเพิ่นเเพิ่นซื้อขวามาไว้จังไหนนี่ท่านผู้ชม

ปลาติดโทปาติโทคือแห้งก็ใชที่นี่มือปเ่งร่เเเลเ้ห้หหหหหหแปดสองหแปดสองบบบบจุดทูดจุดทุดจุดทูดจุดทูดบอกบอกบอกท่านผู้ชมไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจุดทูดบอกเก่าเจ้าพ่อก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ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 ไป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 ครับไปครับเดีนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสวัส <delays> ดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมอีกแล้วอีกแล้วับท่านผู้ชมอีกแล้วครับแจจ้าเลยครับท่านผู้ชมอ้ยไล้ค่างเลย้ยขันขันว่าล่มกับล่มแห้งครับแต่ว่าประตูบ้านอาจจะปิดแห้งพานีนะครับท่านผู้ชมอ้าวอ้องปตองตื่นเต้นมีสติมาวินต้องมีสติสติสติวันนี้มาคนเดียวมาคนเดียวต้องมีสติสติสติต้องมาปตองยานปต้องยาน ว่าต้องยยานมือนี้ยู่กับปู้ผู้คุณหารผู้ศักสิ์สาธุผู้คุณหารผู้หญิงไงโอ้โอ้บอกไม่หงรนนะครับท่านผู้ชมบอกไม่รุนบอกไม่รุนเฮ้ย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 เฮนยเา้ยเฮ้ยเฮ้ยเั้นเฮ้มเฮ้ยเฮ้ยังไยเฮ้นเฮ้ยเฮ้ยเร้ยเฮ้ยผมผยใส่ปอกนะคร้บเป็นเป้ยปอกยเฮ้ยเฮ้ยเฮ่เดี๋ยเท่ยนผู้ชมจะได้ยินเสียงไมเจน ผมบอกบอกไม่ใส่เขานะครับทุกช่องเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพผมจุดทูบก่อนนะครับจุดทูบก่อนจุดทูบก่อนโอ้ยจุดทูบบอกบอกก้าวคนคนทุกช่องซาตุนะครับขออนุญาตจุดทูบล่มก็แห้งจุดทูบจุดทูบที่ปูนยิบให้สักก่อนนะครับทุกช่องนะครับเดี๋ยวนะครับจุดทูบก่อนนะครับลมแรงมากนะครับ รุแรงมากเลยโอ้มวันนี้ผมทีม้าผู้เดียวมือนี่ก็คือบางขังบางข้าวห้าม้าผู้เดียวห้าผู้พันฐานพ่นเมตาห้าพ่นไน้เลขเขาสามโตนะครับผมก็เลยตตาจิ้ใจมากทีม้ามือนี่ถึงสียานที่กลัววันไดก็ต้ตองมาเพราะว่าอยากให้ได้อ่าโชคด้ลาบไดเลขสามโตไปฝากไปตอนเอฟซีทั้งบ้านที่ขลัง่งตกระกำลำบาก ในเลียงปัญหาเงินท่องอยากให้เอฟซีได้โชคได้ลาบผมจะจังโดนดันถึงสี่ยานพนันใดก็ต้องจำใจมากครับทา่านผู้ชมสาธุเด้อปูอย,ยิปเหล็กทุให้แล้วก็ให้เขาสามตัวเด้อปูเหล็กถ่ายแล้ววันที่หนึ่งควงบอดวันที่สิบเกตมอคกล้ายเด้อปูเด้อสองพันหร้อยหกสิบแปดนีได้สาธุโอ่สาม สามสี่ห้าโอ้กฮกฮกเจ็ดแปดเก้าเก้าดอกนะครับทุกเก้าดอกทุกเก้าดอกนะครับทุกเก้าดอกทุกเก้าดอกสองเก้าดอกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเอพว่งอะไรพว่งอะไรมาได้ยังไงนี่โอ้ยโอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ยลมก็แห้งเลยลมก็แรงลมก็แรงนะครับโอ้ยลมกับโชกมาแต่ละครั้งท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยเอย้ยเดี๋ยวนะครับโอ้ยเดีย๋ยวนะครับลมแรงลมแรงมากครับมีสติเดอ้อมาวินงได้ิมีสติมีสติจะ่ตื่นจะตกใจเออนีสติมี่ม ผู้เพิ่นอาจสิดีใจเพิ่นหยอกเพิพ่นนี่ก็นพ่อต้องตกใจเพ่อต้องตื่นเต้นแห้งเด้อมาวินเอ้ยเจ้าจะตกใจเด้อมาวินเลยเจ้าใจนิ่งๆใจดีๆให้มีสติมีสติอย่างมันง่นคงออืเจ้าสิได้เลข3ตัวนําปู่คุณหานให้มีสติเด้อมาวินเอ้ยมีสติมีสติมีสติบ่ตื่นบ่ตื่นให้มีสติสัพเพสัปตาเวลาโหตุเด้อ ยังเป็นสุขเป็นสุขเถิดเออสัปเทสัปตาสัปเทสัปตาสัปเทสัปตาเฮ้ย ลมแห้งนะครับเดี๋ยวนะครับเย็นๆนะครับท่านผู้ชมลมแรงหยุดเทียมอ,อะไรนะครับเพราะว่าลมแห้งไต่เป็นทูบนะครับสาธุ อาจจะขุกขักไปหน่อยนะครับเพราะว่าอาที่คุกขักไปหน่อยนะครับทู้ชมกาบพออไพ้นะครับถูกว่านในบอกเก้ากันนะครับอดอกไม้พอดีเลยนะครับดอกไม้พอดีเลยพอดีเลย ดอกไม้พอดีเลยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมลมครับท่านผลมชงลมแห้งลมแห้งลมแห้งครับลมแห้งเฮ้ยถูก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 สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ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 เด้อสิ่งศักดิ์สิิทธ์ผู้คุณหารผู้หญิงใหญ่ผู้คุณหารผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ผูคุณหารผูมีความวเมตตาพร้อมโดยพระพุ่มเจ้าทีพระแม่นั่งธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอลักษที่ปกปักรักษาณสถานทีแห่งนี้พร้อมโดยสัมพเวศีทุก่านทุกดวงวิญญาณถุกดวงมือนีลูกหลานมาวิ่งช่ยแนวกันเดินทางมาสักการะกราบไหวเพื่อมาเป็นสะพานบุญมาขอแนวทางมาขอโชคลาบน้ำเจาะพอปูขุณหารลมพัดถ้วยหล่นก็ท่านผู้ชมมือนีลูกหลาน เดินทางมาผู้เดียวเพื่อมาขอเป็นสะพานปุนขอโชคขอลาบเลขท้ายวันที่หนึ่งของงวดทีสิบเกตมกราคมพศ2 0 6 8ขอได้โปรดเมตตาสงสารที่ดันโดนมาผู้เดียวให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาบโดยการจุดถูกเสียงทย้ายและขย่าเสียมซี่ขอไดโ้โปรดเมตตาให้ลูกให้หลานได้สามโตตรงๆไปฝากไปตออเอฟซีภูกําลังตรกรลำบากภูกําลังมีพะละหนีสินลุ่งล่าง กับปัญหาเศรษฐกิจให้พ้นจากความทุกข์ความยากให้พ้นจากหนี้จากสินให้เพิ่นได้พบแต่สิ่งดีๆมือนี่ลูกหลานกะมาขอปูคุณหารขอได้โปวดเมตตาสงสารโปรดภายให้ลูกหลานได้โชคได้ลาบไปฝากไปตอนพ้นโดยเถินสาธุสาธุ สาธุท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับเป็นนางรำเอาภาพปิวลงมาผ้าเขียวครับท่านผู้ชมนางรำครับนางรำลอยมาอยู่ที่ตรงหน้าผมนี่ไปรู้มาได้ยังไงกนะัต้องชมขอ,อนผมจะจุดทูปนะครับ นั่งน้ำลอยกับมาเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยอ้ยอ,อ้ยขอวางตรงนั้นนะครับแล้วกมม็มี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 ถาดที่ลอยมานะครับท่านผู้ชมถาดที่ลอยมาไม่มีตัวเลขไม่มีตัวเลขถาดที่ลอยมานะครับไม่เห็นเลขเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นด่ครับสามหกเออเอาอีกแล้วสามหกเก้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาส่องให้ดูใกล้ๆนะครับสามหกเก้าศูนย์นะครับเอาแล้วเอ้ยือดูเลยใกล้ล้มโอ้ยเอ้ยโอ้ลมแห้งนะท่านผู้ชมสามหกเก้าศูนย์นะครับเลขที่อยู่ที่ถาดเดี๋ยวขอขยับเซมซีก่อนนะครับสาธุขอสามตัวตรงๆเด้อปูกุดานเ หมายรกครับหม้เลขห้าครับไมาเลขห้านะครับ มห้ที่สองรดรดรผมรถผมดังนผู้ชมเฮ้ยแกลดผมดัง,ม,ม,ดม,ดงมาไม้เลขไม้เลขห้าไม้ที่สองก็ไม้เลขห้าครับไม้เลขห้เงนะครับไม้ที่ 2. สองแซ หล่นอีกแล้วครับเฮ้ยท่านผู้ชมไม้ที่สามก็หมายเลขห้าเป็นเป็นเป็น,เป,นเป็นไปได้อย่างไรนี่หาสามโตท่านผู้ชมหาสามโตออกมาได้อย่างไงนี่ห้าห้าห้านะครับเมื่อกี้แตะรถผมดัง พี่รู้อะไรไปเล่นเล่นเล่นที่รถพมสิกาขึ้นรถบ่ครับพมสิกาขับรถเมียบานบาที่นี่คือเป็นจังสี่คือว่าจังสันเนาที่นี่เนาะเดี๋ยวนะครับเลขเลขทูบเลขทูบเลขทูบไหไปตากับโบคอยดีเลขทูบเอา้าเลขทูบใหม่เบอรอะไรับท่านผู้ชมหนึ่งหกหกน่าจะใช่นะหนึ่งหกหก เดี๋ยวเอาฝ่องพวกกระไรนะครับท่านผู้ชมไปนะครับเดี๋ยวไปดูเลขหทูบแล้วก็โอ้บอยครับท่านผู้ชมลมแรงมากครับท่านผู้ชมหุ้ยอุยไปไปโอเคครับโอเคเดี๋ยวดูเลขหทูบด้วยกันครับท่านผู้ชมโอ้ยบางพวกอะไรครับท่านผู้ชมกระจายเลยครับท่านผู้ชมมผ่านเองครับนี่เป็นลบแห้งบ่ครับนี่จังไรนี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูเลขทูบแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้เอู้วโอ้ยลมแห้งลมแห้งลมแห้งขักป้ายป้ายสะบัดเลยไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขทูบก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้อเอ้าเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมแห้งพัดไปลนเลยท่านผู้ชมป้ายลนหกแปดสองเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ ลมแรงมากครับท่านผู้ชมไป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 ดูครับท okay. ่านผู้ชมไปไปมองนี่ครับท่านผู้ชมลมอย่างแรงเลยลมอย่างแรงเลยเฮ้ยโอ้ยไปกระล่นพ่อไปเอ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังบังเหล็กทูบกันบังเหล็กทูบเหล็กทูบ ดูเลขทูปก่อนนะครับเลขทูปเป็นหนึ่งหกหกแต่ว่าเลขคล้ายๆเลขมันซ้อนกันนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นหกสี่บอครับท่านผู้ชมรู้ว่าเอาท่านผู้ชมเห็นเปตัวไหนนะครับเพราะว่าเลขคล้ายๆมันเลขจะซ้อนกันหรือเปล่าแต่ที่เห็นชัดเจนก็คือหนึ่งหกหกนะครับส่วนตัวด้านข้างขวามือเลขหนึ่งคล้ายๆกับเลขมันซ้อนกันนะครับ ลเลข6ตัวที่2อนี่คล้ายๆเลขสี่ตัวที่สมนี่เพื่ให้เ้ใจเอาท่านผู้ชมล่องเบิ้งงลวกมินคำว่าเบิงบบงเบ้งได้ครับว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับโอเคนะครับสําหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อสมควรโปรดใช้วิจารญาในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเลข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 ,เลขที่ถาดนะครับเลขที่ถาดถาดที่หล่นมาผม,มผม๋ยวผมผมเห็นเลขอยู่เห็นเลขผมเห็นเลข เห็นเลขกับท่านผู้ชมเห็นเลขอยอะเห็นเลขอยอะเห็นบ่กครับนี่เป็นสามหกเก้านะครับสามหกเก้าศูนย์สามหกเก้าศูนย์นะครับโอเคนะครับอ้าตามนะน,นะครับปวดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทา่านผู้ชมไปไปนท่งทำชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมจําได้ไหมครับเลขเลขเลขเซซที่ผมขย่าได้53ตัวนะครับผมว่ามันจะไปตรงกับทะเบียนรถผมนะครับ15โอ้ไม่ใช่ครับ5153นะครับแล้วก็53นี่มันคล้ายๆกับว่า53ตัวหรือเปล่าหรือเปล่าท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเพราะว่าขย่าเซมซีได้53ตัวแล้วก็เลขทะเบียนผมสองตัวมันมี53นะครับอ่ะปด วิจรณิยานในการรับชมรับฟังนะครับท่านผู้ชมเจ้าพ่อปู yes, like ่ค oh, ุนหานผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อปู่งานผู้ยิ่งใหญ่โอ้ยมือนีมือนีเพิ่ี้ยงครับท่านผู้ชมไปเพี้ยงครับมันดอกไม้กับจิบกระจายเลยครับท่านดอกไม้กับจิบกระจายเลยยังลมไม่หยุดเลยผมสิกาไม่ให้บานวะครับนี่ก็เป็นเรื่งสี่รถกลมิกาไปขึ้นบ่ราหันแต่ดังยิ่ๆเงี้ยเลยเฮ้ยเฮ้ย ไปนะครับเลขทูกเฮ้ยไปเดี๋ยวผมเก็บไปกันก่อนครับทก่านใช่ปะปรายท่านผู้ชมฮ้ยเ้ยเฮ้ยกูมาดบอกกูมาเล่นกูมาเล่นวะกูมาเล่นประตูบอครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยสันเฮ้ย เดี๋ยวป,ป้ายขีป้ายตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไปไปไปเอาเอายีา umb, ่ห้อครับท่านผู้ชมลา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 กลับเลยนะครับท่านผู้ชมลาลาปูกลับเลยนะครับสาธุสาธุเด้อร์ปูนานปูศักดิ์ปูน,ปนี้ล,นล,ลูกหลานขอกราบลาฝากอ่าโชคลาภไปเอฟซีทั้งบ้านทุกูุ้คนเด้อครับขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆ ฝากกดไลค <deal> ์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับมาวินชาแนลนุ่มบางคนเดิมป้าต่อยคอนเมเซนนองน้ำชาแนลบ่าวแพ็กชาแนลอบพ่อทองแหลกคนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีล้อมอีกแล้วครับท่านผู้ชมไปไปเลยครับท่านผู้ชมไปเลยล้อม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 แพ่งล้อมแพ่งบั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 งครับท่านผู้ชมมาปักแห้งเลยครับท่านผู้ชมไปเลยครับไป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 เมียมาเลยครับท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับผม